คนอิสลามไหว้พระเดินบิณฑบาต ได้ไหม อ่าคนอิสลามเราเราท่านท่านนี้แหละ ไหว้พระที่เดินบิณฑบาต <laughs> พี่น้องพี่น้องรู้จักหน้าเดินบิณฑบาตนั้นก็คือพาบาตนะก็เดิน อ่าเดินไปบ้านนู้นเดินไปบ้านนี้เดินไปบ้านนั้น อ่าเขาว่าเดินบิณฑบาต ทีนี้ที่พี่น้องถามเราคนอิสลามเจอแล้วก็ไหว้ได้ไหม คือด้วยความสัตย์จริงนะครับ ถ้ากับพระคนอิสลามไหว้ฮุกมฮารามนะครับ แต่ถ้ากับคนธรรมดา เขาไม่ใช่พระ ไอ้นั่นมักรุฮ์ อ่าไม่ได้ฮาราม อ้าวทำไมอ่ะไอ้นู้นก็คนธรรมดาก็คนพระก็คนแล้วทำไมคนธรรมดานุ่มมักรุฮ์แล้วทำไมคนนี้ฮาราม พี่น้องอาจจะเกิด ความเอ้ยอ่าความรู้สึกอย่างนั้นอาจจะมาใช่ไหมล่ะ พี่น้องครับ คืออุลามะฟิกเนี่ย ที่ฮุกมพระฮารามนั้นเพราะพระ ดุจประดังวัตถุบูชา ดุจประดังนะครับ อ่าวัตถุบูชา ใครๆก็ไหว้ใครๆก็ไหว้ คือพระเนี่ย คนต่างศาสนิกผ่านร้อยทั้งร้อยถ้าไม่ไหว้ก็เหลือแค่คนเดียว นอกจากนั้นไหว้ทั้งเพ ซึ่งถ้าคนธรรมดานายแดงเดินไป เดินผ่านไปหนึ่งร้อยคนที่ไหว้นายแดงสองสามคนหรอกไอ้ที่เหลือหาไหว้ไหม ทำไมทำไมครับเพราะพระเป็นเป็นคนก็จริงแต่ดุจประดังวัตถุ ที่เขาไหว้ ฉะนั้นการไหว้พระจึงฮุกมฮารามนะครับ อ่าแต่ที่ผมตอบแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ไปทำร้ายเขานะไม่ใช่นะคือฮุกมที่ท่านถามเนี่ย <laughs> ท่านถามฮุกมผมก็ตอบฮุกมนะครับ อ่าและเป็นการตอบที่ อุลามะอธิบายยังไงผมก็ตอบแบบนั้นแหละ อย่างที่ผมพูดตลอดพูดประจำนั่นแหละ อ่าผมเองไม่สามารถจะดึงฮุกมเอง ทุกอย่างที่อุลามะบันทึกทั้งสิ้น อืม นี่คือรายการตอบกระจ่างนะครับเป็นรายการตอบโจทย์ให้กับคนอาวามพ่อแม่พี่น้องคนใดอยากจะรู้อยากจะทราบในเรื่องใดก็ตาม อ่าฟังอะไรจากที่ไหนหรือนึกคิดเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจก็ท่านถามได้นะใครที่ถามแล้วหลายวันแล้วผมไม่ตอบทีสามารถคอมเมนต์ทวงได้นะครับเพราะบางทีผมก็อาจจะลืมนะ อืม